ถ้าอยากเจอรักแท้แต่ทำได้แค่เจอรักแร้ทำยังไงได้บ้างคะ
ทำใจ
ทำใจ
มึงเลิกตัวสั่นละลิกละลิกละลิก็ได้แล้ว กระบาล
อุ้ยโถนมาด้วยไหม
เอามาสิ
เอามาด้วยเดี๋ยวหนูจะได้หลบทัน
ต้องหลบไม่งั้นโดนกระบาลแน่
โอ๊ยส่งกระโถนมาให้ตีด้วย นี้นะครับอยู่กับ
ใช่ครับ My Minute
เจอตั้งแต่โบคือเริ่มทำช่องใหม่ๆคลิปนั้นก็คือโบให้พี่เนทพูดแบบว่าเช้าฟาดฝัดฝัก
และวันนี้10 ปีผ่านมาผมยังพูดไม่ได้
พูดได้ไหม เช้าฟาดฝักพัดวะ
นั่นแหละ
เอาใหม่ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
คว่ำค่ำเฮ้ยเรากำลังจะเข้าห้องนะคะนี่ก็จะมีนี่เลยน้องมิลินแล้วก็พี่พลอยเล่นหนังสั้นดูทุก EP ค่ะ
ฝากถ่ายฟู้ดให้ฉันด้วยนะคะตากล้องฉันหายค่ะ
นี่แม่อ้อยจ๋าค่ะแม่อ้อยจ๋า เลิศมากวันนี้มารับรางวัลด้วย
อย่าลืมกรีดด้วยนะคะ
เดี๋ยวเตรียมกรีดเตรียมกรีดนี่เรามาเจอกับคุณพระช่วยอุ้ย
ไม่ช่วยดิฟันศอกได้ไหมเนี่ย
อ๋อแปลกเลยนี่พี่มังน่ารักมากมาจากลพบุรีหรอวันนี้
ใช่พี่ขับรถมาโดยที่ไม่รู้อะไรเลยว่าต้องทำอะไรบ้างอะต้องทำอะไรบ้างอะรู้แค่ว่ามีงานแล้วตอนที่พี่เดินลงไปข้างล่างเอาของไปเก็บอะพี่เห็นโบแต่ไม่รู้ว่าเป็นโบเพราะเห็นข้างหลัง
อุ้ยคือใครวะ
จริงแล้วแบบว่านี่ทำไมชุดมันแฟนตาซีจังวะ
โอ้ยมันคือใครกันแน่
แล้วพี่ก็เดิน จนมายืนตรงเมื่อกี้เนี้ยเอ้าไอ้โบนี่หว่า
ใช่
เอ้าไอ้โบนี่หว่า
ใช่เปล่าใช่เปล่าเราลืมกันแล้วเปล่า
ใช่ ไม่ลืม
อุ้ยจะหนีตามไปที่ลพบุรีด้วยนะอีกไม่เดี๋ยวจะมีงานไปแถวนั้น
อ๋อจะมีงานลพบุรี
ใช่ใช่เดี๋ยวจะแอบหนีไปตาม
พี่ไหว้แล้วหนูคืนงานเข้าไปเลยแล้วไม่ต้องไปลพบุรี
ไป
ไปเดี๋ยวเจอกูลำบากแน่เลย
ไม่ ผิดต้องต้อนรับน้องอันนี้ผิดเอาใหม่เอาใหม่คัดก่อนคัดก่อน
แล้วคือเดินไปไหนมั่วไปหมดเราเจอกะละแมเราเจอแล้วอินฟูเขาอยู่ตรงไหนกันวะกูเดินอยู่คนเดียว
หาใครไม่เจอ
ใช่คือเดินหาคนไม่เจออะคือคนมันก็เยอะอยู่แล้ว
ในที่สุดแต่เราก็หา
หา
กัน
กันจนเจอ
จนเจออะไรวะ
แฟนคลับดูแลเขาบ้างนะ
ยัง
พูดคุยคอมเมนต์คุยกับเขาบ้างยังไม่หายใช่ไหม
ไม่คัดกล้องอีกมึงไม่ใช่ เราเลย คือตอนนี้ค่ะเกิดความวุ่นวายอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าเมื่ออินฟูมารวมตัวกันเนี่ยมีอะไรที่ไม่คาดถึงเยอะแยะมากมายคนนู้นเดินผ่านคนนี้คนนี้เดินผ่านคนนั้นทักกันคอเคล็ดไปหมดแล้วนะตอนนี้ทุกคนเอาจริงวันๆไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะนั่งดูหนังสั้นเขาอย่างเดียว
หนูเป็นนางเอกหรือนางร้าย
อะไรนะ
นางเอกหรือนางร้าย
เป็นนางอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นนางในใจพี่อย่างเดียวอุ้ย
โอ้
หวานเจี๊ยบน่ารักมากคนนี้ก็น่ารักคนนี้มีเพจด้วยคนนี้ก็น่ารักทุกคนคือติดตามกันมาแบบนานมากจริงๆก็คือดูทุกฉากทุกๆตอนอยากแบบสักบทหนึ่งได้ไหม
เอาบทนางร้ายหรือนางเอก
ดึงเลยนางร้ายมาเลย
<coughs>
ดึงมาเลยอุ้ยอย่ากระชากน้องนะลูกอุ้ยใจเย็นอุ้ยเมื่อกี้คือเหลือบตาจะกระชากน้องแล้วนะล้อเล่นน่ารักมากเลยน่ารักมากเลยทั้งสองคนเลยอันนี้ช่องทางของพี่พลอย
โอ้ย IG beatrice_ploy ค่ะ TikTok พลอยกันและกันช่องจริงค่ะ
นี่แล้วก็ของน้องด้วยน่ารักมากของน้องด้วย
คอนแทคลูก
TikTok MILYN ค่ะเฟซก็ MILYN เหมือนกันค่ะ
น่ารักมากเอาจริงๆนะชาน่าแอบดูเขาตั้งแต่เดินเข้าห้องรับรองมาแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ น่ารักมากนี่คุณแม่ค่ะคุณแม่เดินเข้างานแล้วคุณแม่คือเลิศมากชุดก็คือเลิศมากนะคะอย่าโบวี่อย่าเผลอไปเหยียบกระโปรงแม่นะเดี๋ยวเราจะไม่ชนไม่แล้วตอนนี้หน้าเข้าทิมเข้าตานี่ตรงไหนละมาค่ะตามมาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกวันนี้ฉันมากับ
กลับมานี่ค่ะ กล้องมาทางนี้เลยค่ะกล้องอยู่ทางเดียวกัน
ลูกๆค่ะ ค่ะลูกๆกับคุณแม่ค่ะ
แม่อ้อยจ๋าน่ารักมากวันนี้มายินดีกับแม่อ้อยจ๋าด้วย
ยินดีอันไหนยินดียังไงเดี๋ยวแกจะกรี๊ดฉันไหม
อะไรนะเพราะว่าแม่สวยด้วย
เดี๋ยวเราจะกรี๊ดไหม
หนูเตรียมหลอดเสียงมา385หลอด
ใช่เดี๋ยวถ้าฉันไม่ได้ยินเสียงแกฉันจะประกาศบน
ได้เดี๋ยวหนูยืมไมค์พิธีกรมากรีดก่อนน่ารักมาก
และนี่ก็เป็นน้องสาวที่แบบว่ามาหาเราทุกงาน
ตัวติดกันตลอด
ลูกสาว
แอบตัวติดตลอดโบวี่นะคะ
อ๋อตัวติดตลอด โบวี่ช่องจากช่องอะไรคะลูก
จากช่อง YouTube โบวี่ค่ะ
เราเจอน้องพิมพ์
มาแล้ว อุ้ยอุ้ยเรายืนอยู่ข้างๆตั้งนานเราอยู่ข้างๆตั้งนาน
นี่น้องพิมพ์
อุ้ยสวยมาก
นะคะ
พี่พิมพ์อย่ายืนใกล้หนูนะคะเดี๋ยวสีผิวหนูหล่นใส่พี่เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นสวยมากตัวจริงสวยมากเลย
วันนี้มารับรางวัลเลยลูก
Top Celebrity Influencer ค่ะ
น่ารักตามูตามีนะดี
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ ยินดีเช่นกันนะคะ
ค่ะน่ารักมากเลยพี่พิมพ์น่ารักมากไปแล้วพี่พิมพ์ฉันไปแล้วสวยมากเลยอะเรามาหาพี่เนทกันดีกว่าเคยเจอพี่เนทตั้งแต่เราสร้างช่อง YouTube ใหม่คลิปแรกๆเลยนี่หวัดดีค่ะนี่โบวี่เคยไปถึงบ้านพี่เนทมาแล้ว
อ่า
ตั้งแต่ EP แรกๆเลย
จำได้
จำได้วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว
อะไรครับ
เดี๋ยวเคลียร์คิว standby ก่อนโอเคขอบคุณค่ะพี่เนทเอาเข้าเดินก่อนได้เลย
อ๋อได้ผมต่อไปได้โอ้โหไม่ได้เจอนานมากเลย
ขอบคุณค่ะถึงคิวแล้วเหลือโบวี่นี่แหละยังไม่ถึงคิวมัวแต่เดินเล่ร่อนอยู่แถวนี้ <laughs> ตามไปดูกันที่ข้างในดีกว่าตามมาตามมานี่เราอยู่กับพี่อ่องค่ะ
ดีค่ะ
นี่พี่อ๋องต้องบอกก่อนว่าพี่อ๋องเขาช่วงนี้มีรับคนเข้าสังกัดด้วย
เยอะมากรับดีเจใครจะเป็นวีเจ
ใช่อุ้ย แอบถามก่อนพี่อ๋องช่องทางที่จะให้คนตามไปดู
แอดปังปุริเย่ครับ
ขอบคุณค่ะพี่อ๋องน่ารักมากทุกคนคือตอนนี้เอาจริงนะไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะจะเดินสัมภาษณ์ทุกคนก็เกรงใจเขาเอายังไงดีมีใครรู้จักไหมคะยกมือขึ้นหน่อยค่ะใช่ <laughs> มีใครรู้จักโบวี่ไหมคะยกมือขึ้นหน่อยค่ะ สรุปเงียบกริบเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่หุยน่ารักจังเลยเราแอบถามก่อนจากช่องไหนคะ
อ๋อช่องอันยองโคเรียนะคะ
นี่ช่องอันยองโคเรียทุกคนวันนี้ได้มาเจอตัวจริงแล้วอุ้ยขอบสวัสดีค่ะเฮ้ยเราอันยองเขาสวัสดีครับอุ้ยพูดไทยชัดมากเลย
สวัสดี อ๋อเพราะว่าผมอยากอยู่ไทยตลอดชีวิตแล้วก็ตั้งใจเรียนอยู่ด้วยนะคะ
โอ้ก็คืออยากอยู่ไทยตลอดชีวิตเลย
อ๋อใช่ครับ
สาวไทยสวยไหม
อ๋อสวยมากค่ะ
วันนี้เต็มเลย
วันนี้ดีใจที่สุดเหมือนวันเกิดนะครับ
อ๋อ
<laughs>
ดีใจเลยน่ารักมากพี่เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกาหลีหรือวัฒนธรรมเกาหลีหรือบางครั้งภาษาเกาหลีแล้วก็ผมไลฟ์สดด้วยนะครับ
อ๋ อ อุ้ยพูดไทยชัดมากน่ารักมากขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะตามไปดูคอนเทนต์ได้เฮ้ยเดี๋ยวเราแอบไปดูช่องอื่นๆมีช่องไหนอีกเดี๋ยวแอบถามก่อนจากช่องไหนคะ
แม่หลวงดีนะเจ้า
นี่แม่หลวงเจ้าด้วยต้องอู้กับเมือง
แม่นเจ้า
เดี๋ยวนะต้องภาษาเหนือ
ภาษาเหนือเจ้า
ปิกบ้านแปลว่า
ปิกบ้านก็คือกลับบ้าน
นี่ไม่ใช่คนเหนือนะแต่ว่าแอบขโมยยืมเพื่อนมาใช้เหมือนกัน แม่น่ารักมากตัวจริงสวยมากแม่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ ก็ทำเกี่ยวกับภาษาเหนือนั่นแหละค่ะวัฒนธรรมเหนืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นละครเหนือ
เกี่ยวกับภาษาเหนือเลยอ๋อละครเหนือเลยขาดคนไหมเดี๋ยวหนูไปเลยยกไฟ
ค่ะ ขาดนางเอกขาดนางเอก
แม่บอกอุ๊ยเซ็ตผมก่อน <laughs> แม่น่ารักมากขอบคุณค่ะ เพชรที่หน้าวันนี้มากี่กะรัตคะ
ประมาณ28กะลัด
28 กะรัตรวมเป็นเงินประมาณ
199ตลาดสำเพ็ง
เมื่อกี้ปูทาง
เอาพุททางมา
มารวยเลยนะเพชรที่เอวนี่กี่กะรัต
18
18 มงกุฎ ไม่ใช่ เอาไม่ใช่เหรออ๋อคนละอันอ๋อคนละอันอ๋อส่งมานึกว่าจะให้เล่นไงหุยเลิกรักสมชื่อเลยกูพอบอก18 มงกุฎเอาไม่ใช่เหรอเหรอคะน่ารักมากอยากแบบว่าแอบฝากช่องทางหน่อยอุ้ยแต่เชื่อว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วแหละ
ทุกช่องทางเลยนะคะเลิกลักค่ะมีทุกแอปเลย search เลย
ยกเว้น
Shopee แอปส้ม
อุ้ยบอกชื่อแอปในที่สุดก็ได้เจอตัวจริงตัวเป็นๆเลยหนูอยากถามว่าถ้าอยากเจอรักแท้แต่ทำได้แค่เจอรักแร้ทำยังไงได้บ้างคะ
ทำใจ
ทำใจ
มึงเลิกตัวสั่นละลิกละลิกละลิก็ได้แล้ว
เลิก
โดนกระบาล
อุ้ย
หาแต่ผัวไม่หาอย่างอื่น
วันนี้เอากระโถนมาด้วยไหม
เอามาสิ
เอามาด้วยเดี๋ยวหนูจะได้หลบทัน
ต้องหลบไม่งั้นโดนกระบาลแน่ไม่งั้นโดนกระบาลแน่
โอ๊ย โอ๊ย ขอบคุณค่ะ น่ารักมากคนอื่นตื่นทำสุดจริงนะคะเดี๋ยวแอบถ่ายรูปก่อนว้ายกระโถน มีส่งกระโถนมาให้ตีด้วยจังหวะนี้ โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่รูปหนึ่งนะคะ ขอประกบไหล่สาวสวยหน่อยวันนี้มาเจอเพื่อนเดินตามหารอบงานแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะมิสแกรนด์พะเยา
มิสแกรนด์พะเยาค่ะ
เป็นยังไงบอกเลยว่าสวยมากนะคะต้องย่อให้แล้วล่ะจังหวะเนี้ย
วันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ famous มาก
อันนี้เพื่อนมีมงแล้วนะมงพะเยา
ค่ะ
โบวี่ก็มีมง
มองอะไรคะ
18 มงกุฎ18 มงกุฎ
ว่าแล้วทำไม
น่ารักมากนี่เขาคว้ามงพะเยาเรียบร้อยแล้วเลิศมากใครที่แบบว่ารอเชียร์เลย
ก็ฝากด้วยนะคะมิสแกรนด์พะเยาค่ะเข้ากองใหญ่ปีหน้าเนาะอีกไม่กี่เดือนนี้ละเดี๋ยวเชิญคุณโบวี่นะคะไปร่วมขบวนเข้ากองใหญ่
ให้แนะนำตัวสักนิดหนึ่งเป็นแบบว่ามิสแกรนด์พะเยาแนะนำตัวเลยค่ะ
มิลินมิสแกรนด์พะเยา
โอ้เลิศมากเลิศมากอีกหน่อยต้องเป็นมิสแกรนด์อะไร
มิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ
รอเชียร์เลยนะคะมิสแกรนด์พะเยาเดินตามหารอบงานแล้ว
คือแบบว่าค่อนข้างที่จะ famous เดินตามอะไรนะตามบูธ
เลิศมากเลิศมาก
ของกิน
น่ารักตามอะไรนะ
ตามบูธของกิน
เมื่อกี้คือใจคิดว่าเพื่อนคงแบบว่าเดินตามบูธโปรโมทสรุปแล้ว
ตามบูธของกินค่ะตามบูธของกินค่ะ
น่ารักมากโอเคไปตามเชียร์กันได้นะโอเคขอบคุณค่ะ ในที่สุดก็ได้เจอกันไงเมื่อกี้ก็คือเนทโดนดึงตัวไปเลยอุ้ยอันนี้คว้ารางวัลกลับบ้านด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหได้รางวัลอะไรบ้าง
Male lifestyle กับ female lifestyle
นี่วันนี้นะครับอยู่กับ
ใช่ My Minute
นี่ พี่เนทต้องบอก ก่อนว่า เจอตั้งแต่โบคือเริ่มทำช่องใหม่ๆ
นานมาก
นะ
น่าจะ7-8 ปีมั้ง
ใช่7 ปีอุ้ยจำได้
ใช่ไหม นั่นแหละ
อุ้ยแสดงว่าจำโบได้เพราะว่าคลิปนั้นก็คือโบให้พี่เนทพูดแบบว่าเช้าฟาดฝัดฝัก
จำได้ดิ และวันนี้10 ปีผ่านมาผมยังพูดไม่ได้
พูดได้ไหม ขออีกรอบหนึ่งเช้าฟาดฝักพัด
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาใหม่ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
คว่ำค่ำ เฮ้ยกลับมา replay ไปเมื่อคราวที่แล้วพูดไม่ถูกชามเขียวคว่ำเช้า
โอ้โห ชามเขียวความเช้าชามขาวความเช้า
แต่ครั้งนี้มาเจอกันอีกรอบในรอบ7 ปีพูดถูกแล้วขอบคุณมากค่ะพี่เนทน่ารักมากน่ารักมากอยากเจอพี่เอวาวันนี้พี่เอวามาไหม
วันนี้เขาติดธุระ
ติดงาน
ได้
ได้ไว้เจอรอบหน้าขอบคุณมากค่ะน่ารักมากน่ารักมาก
ได้